เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลม กุมภ์เมถุนตุลที่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ ประจำช่วงวันที่ 1-10 กรกฎาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ มา ธาตุลมคนโสด สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ10เหรียญ 9เหรียญ 6 หุยวาย ใครรอคนเก่า ใครรอคนเก่าคอมเมนต์หน่อยค่ะ ว่ารอคนเก่าอยู่ เพราะหน้าไพ่ คนเก่ากลับมา ทั้งเก่าทั้งใหม่ ถ้าคนใหม่จะเป็นคนที่อาจจะมีอายุเด็กกว่านะคะ มีความเด็กกว่า แต่คนเก่าเด่นมาก คือจริงๆอะ ต้นเดือน หมายถึงต้นไตรมาสอะ คุณก็ดูมีความสุขดีกับชีวิตโสดนะ คุณแบบชิลมาก ไม่ว่าคุณจะรอหรือไม่รอคนเก่าก็ตาม บางคนยังรออย่างใจจดใจจ่อนะคะ แต่คุณก็ชิลกับตัวเอง คุณมีความสุข ในมุมของคุณ คุณแฮปปี้กับคนรอบข้าง ครอบครัวหมาแมวนะคะ ใดๆ การงานมีความสุขดี นั่นแหละ คนเก่าอยู่ก็โผล่ขึ้นมา 1มีการติดต่อมาของคนเก่า คุณเปิดนะ คุณก็คุยนะ คุณก็เริ่มคุยนะ คุณก็ไม่ได้แบบอะไรนะ นั่นแหละ คนเก่าเด่นมาก คนเก่ากลับมาค่ะ วนกลับมาของคนเก่า ทีนี้ขอดูสถานการณ์ความรักของคนเก่านะคะ เป็นยังไงบ้าง 10ถ้วย 2เหรียญ Tower โอเค เขาน่าจะมีตัวจริงอยู่แล้ว แต่ ทุกอย่างมันไปต่อไม่ได้ ประคองต่อไม่ได้ ประคองต่อไม่ไหว จุดที่จะต้องแยก สลายตัว แบบไม่คาดคิดไม่มีแผนมาก่อน ทุกอย่างมันต้องเอ็น อะไรอย่างเงี้ย เขาหนักใจนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่า เหมือนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันเกิดการเปรียบเทียบ <coughs> ระหว่าง คุณ ที่เขาไม่เคยลืม กับความสัมพันธ์ปัจจุบันที่มีปัญหา มาเรื่อยๆ แต่จนปัญหามันไม่ไหว แล้วเราไม่สามารถที่จะแบกไปถึงจุดที่มันน่าจะผ่อนคลายได้อะ <coughs> มันไม่ได้ มันไม่ไหว เลยวนกลับมา หาคนที่เขาไม่เคยลืมเลย เขายังคงกอดเก็บคุณไว้ในใจไม่ว่าจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม <coughs> นะคะ แต่คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ เขาเลยเลือกที่จะกลับมาแอบเลิ่กลั่กแอบกังวลในการที่จะติดต่อกลับมาเหมือนกันนะ ว่ากลับมาแล้วเนี่ย คุณจะ ยังเปิดรับเขาไหมหรือเขาจะหน้าแตก แต่กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ว่าคุณก็ยังคง เปิดใจพูดคุยกับเขาหรืออะไรประมาณเนี้ย เขาค่อนข้างเลิ่กลั่กและเป็นกังวลกับตัวเองอะ ก็ยังคงกังวลอยู่นะว่าแบบเหมือนเขาอาจจะเคยทำร้ายจิตใจคุณมาก่อนหรือเคยทำไม่ดีกับคุณหรือใดๆก็ตาม นะคะที่มีทำให้เกิด memory ที่ความทรงจำที่ไม่ดีเกิดขึ้นอะไรเงี้ย รู้สึกผิดลึกๆข้างใน กลับมาด้วยความรู้สึกผิดเบาๆนะคะ ขอดู3ใบสิ ผลผลิต <laughs> ถ้าคุณรอเขาอยู่ บอกตรงๆว่าถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้ว แล้วเขากลับมาเนี่ย คุณคือคนที่ชนะนะ การจบครั้งนั้นมันเป็นการจบแบบหักดิบ จบแบบ ghosting จบแบบอยู่ๆเขาก็ไปเลย หายไปเลย หายไปไหนไม่รู้ อยู่ๆก็ไปเลย หรือเป็นการจบแบบที่ไม่ทันตั้งตัวใดๆต่างๆ และแน่นอนว่ามันก็จบแบบนี้กับความสัมพันธ์ของเขาล่าสุดเหมือนกัน แล้วการกลับมาของเขาก็การกลับมาแบบไม่ทันตั้งตัว คือทุกอย่างมันงงไปหมด งงมาก อยู่ๆก็อ้าว ทักมา อ้าว อยู่ๆก็อ้าว อย่างนั้น อ้าว อย่างนี้ อะไรเงี้ย ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวหมดเลย แล้วคุณคือผู้ชนะ โดยเฉพาะถ้าคุณยังรอเขาอยู่ นี่คือผลผลิตที่คุณจะได้เก็บเกี่ยว นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เดี๋ยวนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างอะ เด้งออกมา 8 ไม้เท้า justice <coughs> เขากลัวว่าจะถูกตัดสิน เขากลัวว่าคุณจะตัดสินเขาว่าเขาแบบไม่ดี หรือไม่อยากคุยกับเขาหรือเกลียดเขา แต่กลายเป็นว่าคุณก็ยังโอเพ่นให้กับเขา เขาโกรธตัวเอง เขาเกลียดตัวเองมากกว่าที่เขาทำร้ายคุณได้ยังไง เขารู้สึกว่าเขาทำร้ายคุณได้ยังไง คุณยังไนซ์กับเขาแล้วก็ดีกับเขาเสมอมา เขากลับมาครั้งนี้เขาไม่คิดแล้วนะ บางคนอาจจะแบบก่อนหน้านั้นอาจจะเคยดูกันมาแล้วแบบ ลังเลกลับดีไหม ไม่กลับ ไม่กล้ายึกยักยึกยักกับตัวเอง แต่ตอนนี้คือกลับมาแบบไม่คิดช่างมันไม่คิดอะไรแล้ว คือฉันจะกลับก็คือกลับ ฉันจะคุยกับเธอ ฉันก็จะคุย ต่อให้ฉันกลัวว่าเธอจะปฏิเสธ ก็ไม่รู้อะ แต่ฉันจะคุยกับเธอให้ได้ มันคือการแบบ เทหมดหน้าตักที่จะมี ที่จะสามารถทำได้แล้ว แล้วเขารู้สึกว่าครั้งนี้ที่เขากลับมา เขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เขาอยากที่จะ แฟร์กับคุณ เขาไม่อยากจะเอาเปรียบคุณแล้ว เพราะว่าเขารู้แล้วว่า การถูกรู้สึกเหมือนที่คุณถูกกระทำอย่างที่เขากระทำคุณมันรู้สึกยังไง มันเจ็บปวดแค่ไหน เขายังโกรธตัวเองอยู่ นะคะ ที่เขาทำร้ายคุณไป ทีนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง 10 เหรียญ 2 เหรียญ 6 ไม้เท้าคุณดีใจเวอร์ คุณดีใจเวอร์ <laughs> อยากจะลองแบบว่า ติดเชื้อโรคมาเดี่ยวนะ แต่ทำไม่เป็น พยายามอยู่ พยายามฝึกอยู่ แต่ทำไม่เป็นนะคะ ชอบอ่ะ คือฝั่งคุณนะ คุณยังมีความรู้สึกในเชิงของความห่วงใยให้กับคนคนนี้ คุณไม่ได้มีไพ่ของความเกลียดชังอะไรเขาเลยนะ ถ้าคุณรู้สึกเกลียดชังคนคนนี้นะคะ น่าจะไม่ใช่คลิปของคุณ น่าจะไม่ใช่คลิปของคุณ แต่จะเป็นลักษณะของคนที่ก็ไม่ได้รอจ๋า ยังไม่ได้รักจ๋าขนาดนั้น แต่ก็ยังรู้สึกในเชิงของความรู้สึก มนุษยชาติ เขาเรียกอะไรอะ ปรารถนาดีอะไรอย่างเงี้ย บางคนผูกพันกับเขานะคะ ผูกพันมานาน ยังมีความผูกพันอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ แล้วค่อนข้างที่จะดีใจมากในการที่เขากลับมาครั้งนี้ แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจว่าเขากลับมาแล้วเขาจะไปอีกหรือเปล่า เขากลับมาแล้วเนี่ย เขาจะยังไงต่อกับเรา เราไม่โอเคนะ ถ้ากลับมาแบบสารพัดใจอะ เราไม่โอเคในตรงนั้น เราก็คาดหวังว่าถ้ากลับมาแล้วทุกอย่างมันจะกลับมาเคลียร์กันได้ กลับมารักกันได้ กลับมาจูนกันได้ กลับมาปรับกันติด ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณก็พร้อมมากๆที่จะเริ่มกันใหม่หรือให้โอกาสเขา ขอบอกท่านนะคะ ในที่นี้ธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เดี๋ยวขอพูดต่อถ้ามันมีไพ่ขึ้นมาอีก บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ Healing Loyalty 7 ดาบ คุณอาจจะเคยถูก นอกใจจากคนคนนี้ เขานอกใจมาหาคุณหรือเขานอกใจคุณไปหาคนอื่นอะไรก็แล้วแต่ แต่การกลับมาครั้งนี้เขาต้องการที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เขาอยากที่จะซื่อสัตย์กับคุณ Loyalty ซื่อสัตย์และ Healing บาดแผล คือไม่ใช่แค่ Healing บาดแผลของคุณที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาบาดแผลตรงนั้น แต่เป็นการที่เขาก็ต้องการให้คุณมา Healing บาดแผลที่เขาเจอในปัจจุบันเหมือนกัน ความสัมพันธ์ที่กลับมามันยังไม่ชัดเจน มันยังมีตะกอนบางอย่างหลงเหลืออยู่ระหว่างเขากับคนคนนั้นที่เพิ่งเหมือนจะตัดจบกัน มันยังขาดไม่ 100% มันยังมีอะไรที่เหมือนยังต้องพูดคุยกันอยู่ บางคนมีในเรื่องของลูกที่ต้องคุยหรือดีลกันกับทางฝั่งโน้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันยังมีเรื่องราวที่ยังต้องคุยกัน กับฝั่งนั้นอยู่นั่นเองนะคะ ที่ยังคลุมเครือ Free yourself มาแล้วมาบ่อยมากเลยช่วงนี้ Free yourself trust ความเชื่อใจ ไพ่กำลังจะบอกว่า คุณสามารถที่จะวางใจในเขาได้หรือเปล่า หากว่าจะต้องมีการพูดคุยกับทางฝั่งนั้นอยู่หรือหมายถึงว่าตัวเขาอะ ยังตัดไม่จบ 100% กับทางฝั่งนู้น มันยังมีเรื่องราวที่ต้องคุยกันแบบคลุมเครือกันอยู่ คุณสามารถเชื่อใจเขาได้ไหม แล้วไปต่อกับเขาได้ไหม ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณไม่สบายใจ แล้วคุณไม่สามารถเชื่อใจเขาได้อะ ความรักที่คุณจะบิวขึ้นมาเกี่ยวกับเขา มันอาจจะไม่ได้มากพอที่จะทำให้ สามารถไปต่อในเชิงคอมมิตเมนต์ได้ ก็ต้องเหมือนกับเข้ามาเริ่มบิวกันใหม่ โดยเริ่มจากความเชื่อใจ เป็นหลัก นะคะ ไพ่สำรับนี้ว่าไง I don't care to be perfect คือคุณบางคนในที่นี้หรือตัวเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างหรอกที่จะต้อง perfect แต่แค่อะไรก็ตามที่มันดีต่อใจในโมเมนต์ณตอนนั้นก็พอ Smile smile more even more คือช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะทำ คือคุณจะมีความสุขอะ มันจะมีสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขเข้ามา อย่างเช่นคนเก่าคนนี้ อย่างที่บอกเลย ชัยชนะอยู่ที่คุณนะคะ เตรียมยิ้มเลยเวอร์ โดพามีน เห็นไหม โดพามีนคือสารของความสุขเนาะ สารของความสุข ความสุขมาล้วนๆเลยค่ะ สำหรับ คนโสดธาตุลมช่วงนี้นะคะ ขอดูข้อความในใจเขาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ ข้อความในใจเขาหน่อย โอ้โห ยาวเวอร์ คลิปยาวเวอร์ เขาอาจจะได้รับ การปรึกษาหรือคำแนะนำที่ผิดๆมา เลยทำให้เขาตัดสินใจเลือกผิดในตอนนั้นที่ไปจากคุณ นะคะ แต่ตอนเนี้ยเขากลับรู้สึกละ เขากลับรู้แล้วว่าอะไรคืออะไร แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณนั่นเอง คือยังรักอยู่ ยังมีความปรารถนาดีต่อคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย โอเค ฝั่งคุณนะคะ สถานการณ์ เพจถ้วย 5 ดาบ 10 ถ้วย 6 ไม้เท้า 2 เหรียญ ความห่างเหินที่เกิดขึ้น ตอนนี้คุณกำลังจะถือไพ่เหนือกว่าเขาแล้ว เขาดูเหมือนจะวิ่งตามคุณแล้วนะคะ อาจจะมีแผนการอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างฝั่งคุณกับฝั่งเขา คุณอาจจะเลือกที่จะทิ้งตัวห่างออกมา ไม่ตามละ ไม่ตาม ไม่ตื้อ ไม่เข้าหา ไม่อะไรนะคะ พยายามกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขากลับมาวิ่งตามคุณ แต่มันทำให้คุณเริ่มลังเลแล้วค่ะว่า เอาไงต่อดี คุณยังจะไปต่อกับเขาดีไหม หรือจะไม่ไปแล้ว หรือจะแค่นี้ คุณดีใจไหมในการที่เขาวิ่งตามคุณ คุณแฮปปี้ คุณดีใจมากนะ หลายๆอย่างที่เขาพยายามวิ่งตามคุณในช่วงหลังๆนี้ แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่ามันเริ่มทำให้คุณมีคำถามด้วยว่า ถ้าอย่างนั้นในตอนที่คุณเข้าหาเขาแล้วเขาหายไปอีก มันจะต้องเหมือนวิ่งไล่กันอย่างนี้หรอ ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ ความรักในอุดมคติที่คุณต้องการอะ เหมือนคุณมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ฝั่งเขานะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้ วิ่งอย่างเดียวเลย เขาหาอย่างเดียวเลย เขาไม่ยอมให้คุณไปจากเขา เขาไม่ยอมให้คุณหายไปจากเขา การที่คุณทำเช่นนี้เหมือนทำให้เขารู้สึกว่า ปลุกความรู้สึกนักล่าแบบ คุณทำให้เขารู้สึกอ่อนไหวได้อีกครั้งหนึ่งอะ คือน่าจะชอบอะไรแบบนี้แหละ ไม่ชอบให้ใครวิ่งตาม น่าจะชอบที่จะโดนวิ่ง น่าจะชอบที่จะวิ่งตามคนอื่นนะคะ คนคนนี้ พอโดนวิ่งตามก็จะรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นเลย หรืออะไรก็ตามนะคะ แต่นี่แหละ กลับกลายเป็นว่าสถานการณ์เขาช่วงนี้คือการพยายามขอโอกาสจากคุณ พยายาม take action take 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 โอ๊ย ฉันมีความสุข และคิดว่าเธอน่าจะมีความสุข ฉันก็แฮปปี้ดี คุยกันมากขึ้น เขารู้สึกไปฝ่ายเดียวว่าทุกอย่างมันดีขึ้น เขารู้สึกไปฝ่ายเดียวว่าคุณน่าจะมีความสุขกับสิ่งที่เขาพยายามให้กับคุณ <coughs> หรือเป็นการขอโอกาสจากคุณต่างๆ <coughs> เขาคิดไปว่าคุณมีความสุขกับตรงนั้น แต่ถามว่าเขาแฮปปี้ไหม เขาก็ดูแฮปปี้ดีนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้ากันได้ เราเข้าใจกันมีความสุขจังเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่หารู้ไหมฝั่งคุณเริ่มเลิกลักแล้วว่าอะ อย่างนี้ ยังไงต่อดีอะ ฉันเริ่มไม่แน่ใจในตัวเธอละ ว่า ฉันจะเอายังไงต่อกับเธอดี ในที่นี้คุณอาจจะดีกว่าชาวธาตุน้ำเด่นมากๆนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ 3 ใบค่ะ กับดัก ใครติดกับดักใครล่ะเนี่ย เขาน่าจะติดกับดักคุณแล้วแหละ หรือเราได้รู้แล้วค่ะว่า อ่านเกมเขาออกอะว่ามันเป็นยังไง คือช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสุขก็จริงนะ แต่คุณก็กลัวว่า มันจะเป็นแค่วิธีการที่ทำให้คุณกลับมาหาเขาหรือกลับมาตกหลุมรักเขา แต่จริงๆแล้วเขาจะไม่รักเราหรือเปล่า คือเราค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คุณค่อนข้างที่จะเก็บทุกเม็ด เพื่อที่จะทำความเข้าใจในความสัมพันธ์นี้ และทำความเข้าใจในสิ่งที่เขา ต้องการจากเราอะ ทีนี้เรามาดูกัน มาเจาะกันที่ความคิดความรู้สึกนะคะ เขาซีเรียสปะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Sun ซีเรียสหรือเปล่า จริงใจหรือเปล่า เขาเริ่มเครียดละ ซีเรียสไหม ถามว่าจริงใจไหม มันก็เป็นลักษณะของความจริงใจในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าซีเรียสไหม มองว่ายังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น คือเขายังมี mindset ของความเป็นเด็ก ในเรื่องราวความรักเขายังมี mindset ของความเป็นเด็กสูงอยู่ นะคะ คุณอาจจะดีกว่าคนที่อายุน้อย หรือ ไม่เกี่ยวข้องกับอายุ แต่ mindset ความเป็นเด็กยังลั่นลาอยู่ แล้วรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขาสนุก เขาเหมือนเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็ดูเป็นคนรักกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เขาจะไม่ยอมให้ ถ้าเขายังแบบชอบอยู่ ถ้าเขายังรู้สึกดีกับคุณ เขาไม่ยอมให้คุณไปจากเขาง่ายๆ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ กำแพง คุณรู้สึกว่าหลายๆอย่างมัน หลายๆอย่างในความเป็นเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่เชิงว่าเราจะต้องเร่งรีบหรือไม่เร่งรีบ แต่ยิ่งรู้จักเรายิ่งเห็นอะไรหลายๆอย่าง ที่มันปิดกั้นและปิดบังอยู่ ในสิ่งที่เขาต้องการเอ่ย หรือเรามองว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ปกติขนาดนั้น ความปกติก็คือคบกันคุยกันดูใจกัน แล้วก็คอมมิตเมนต์ นึกออกปะ แต่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ยิ่งนานไป ยิ่งสังเกต ยิ่งรู้สึก ยิ่งมองเห็น ยิ่งทำให้คุณรู้ว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่ สำหรับคุณ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ High Priestess 7 ดาบ ความสัมพันธ์นี้มันมีในลักษณะของการแบบมีตัวเลือกนะคะ หรือความ ยังไม่จริงใจแบบ 100% ถามว่าจริงใจไหมในระดับหนึ่งอย่างที่บอกแต่ยังไม่ได้ทั้งหมด มันมีในส่วนของความ selfish นึกออกไหม นึกถึงในเรื่องของตัวเองอยู่ ว่าฉันต้องการอะไร ฉันต้องการในสิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้นเพื่อที่จะต้องการในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะทำทุกอย่างในสิ่งที่ฉันต้องการเท่านั้นอะไรเงี้ย ถ้าจากไพ่ไม่สลับก็คือฝั่งเขาจะเป็นลักษณะที่ ฉันทำเพื่อสิ่งที่ฉันต้องการ นึกออกปะ แต่คุณน่ะมีสติ นะ คุณยังมีสติและคุณก็มีเกราะป้องกันตัวเองในเรื่องราวตรงนี้อยู่ มันเลยทำให้คุณได้รู้ว่าคุณต้องทำอะไรอย่างไร กับชีวิตของคุณ ในด้านความรักตรงนี้ ความเชื่อใจ very soon เร็วๆนี้ค่ะ คุณน่าจะได้เห็นอะไรและน่าจะได้เจออะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอตัวเลือกใหม่เข้ามาอีก และคุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจคนคนนี้ได้ขนาดนั้น เพราะว่ายิ่งคุณรู้จักเขา ยิ่งคุณเห็นความเป็นเขา ยิ่งคุณพยายามอ่านเกมเขาออก คุณยิ่งรู้ว่าเขาเป็นประมาณไหน อย่างที่บอกว่าหน้าไพ่เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาแบบไม่ได้ปกติมากพอในลักษณะของความสัมพันธ์แบบปกติ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ มีคู่มีแฟน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ Lovers ในถ้วย โอ้ มีความสุข happy เข้าใจ เข้าอกเข้าใจ นะคะ บางคนเป็นแบบว่าคู่ใหม่ประมาณนะ ใช่ไหม มือใหม่อะไรนะ คู่ใหม่ คู่รัก มือใหม่ประมาณ สักอย่างนั่นแหละ ฮันนีมูนเอ่ย อะไรเอ่ย เพิ่งแต่งงาน เพิ่งเป็นแฟน หรือช่วงเวลานี้อาจจะคบกันมานาน แต่ว่า เฮ้ย มันมีการแบบ เสิร์ฟ ความรัก เสิร์ฟอะไรดีๆ นะคะ ความเข้าอกเข้าใจกันมาก happy หวาน หวานแหวว คุณก็เข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณ ได้เจอครอบครัว ได้ใช้เวลากันเยอะนะคะ ในช่วงนี้ โดยเฉพาะการใช้เวลากับครอบครัว จะเป็นครอบครัวของคุณกับเขาเองนะคะ หรือว่าครอบครัวฝั่งคุณ หรือครอบครัวฝั่งเขาก็ตาม ได้มีการเจอกันแล้วสถานการณ์ค่อนข้างดีค่ะ เวลคัมกันทั้งคู่นะคะ เขาเข้าใจ มีความสุขอะ ไม่รู้จะอ่านอะไรเลย มัน happy นะคะ ความสุขจะล้นออกปาก ทะลักออกทางหู นะคะ ทะลักออกทางหูเลย สถานการณ์คนรักเป็นยังไงบ้าง สี่ดาบ เด็กดาบ ในถ้วย Devil Chariot ขอดู Devil หน่อย เขารู้สึกว่าเขาหวงแหนคุณนะ ช่วงเนี้ย คือยิ่งรักกัน ยิ่งมีความสุข ยิ่งหวงแหน อาจจะมีทริปไปเที่ยวกัน ไปใช้เวลาด้วยกัน มีความสุขนะ แต่อาจจะมีแบบ เฮ้ย หนุ่มๆมองคุณหรือเปล่า หรือว่าสาวๆมองคุณ สาวๆมองเขา อะไรเงี้ย ไพ่สลับไม่สลับนะคะ อาจจะเกิดความหึงหวงเบาๆนะ หึงหวง อยากจะไปเที่ยวแบบในที่ที่มัน private อะไรเงี้ย แต่มันก็หลีกเลี่ยงที่จะเจอคนไม่ได้หรอกนะ หน้าไพ่มันคือการเดินทางค่ะ การเดินทางไปเที่ยว การใช้เวลากัน เราอาจจะเจอบุคคลอื่นเข้ามามองมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดอาการหึงหวงได้นะ หลักๆก็มีแค่นี้อ่ะ ไม่มีอะไรเยอะเลย ไม่จะอ่านอะไรเร็วมันดีเกินนะคะ มันดีแล้วไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะอ่านง่าย ด้วยซ้ำ ขอบอกธาตุนิดนึง ธาตุลม ธาตุลม ธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ ที่เป็นคนรักของคุณนะ กุมเมถุนหรือตุล มีนกรกฎหรือพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ โอเค ต่อไป ขอดู3ใบสิ ข่าวดีเห็นไหม หน้าไพ่ ข่าวดี professional คือมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์ รอในเรื่องของการมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ แล้วคุณก็น่าจะได้ เขาเรียกว่าการแนะนำคำแนะนำดีๆ คำปรึกษาดีๆจากคนรอบข้างนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ คุณจะเป็นคนหนึ่งเลยที่จะสามารถให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ด้วย ในเรื่องราวของความรัก การแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะมีแผนในเรื่องของการที่จะทำอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ช่วงนี้นะ มีความสุขเหลือเกิน แฮปปี้ อยู่กับคุณก็คือเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งพี่น้อง เป็นได้ทั้งแบบ แฟน คนรัก เป็นทุกอย่างซึ่งกันและกันน่ะ แล้วในช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาแปลกใจในหลายๆอย่าง ในความเป็นคุณนะ คุณสามารถดึงศักยภาพความสดใสในตัวเขาออกมาได้ ด้วยความสดใสของตัวคุณน่ะ มันเป็นการเติมเต็มที่ไม่ฝืนธรรมชาติ เป็นการเติมเต็มที่ แมทช์กันน่ะ มองตาก็รู้ใจอ่ะ ไม่เกินจริง มองตาก็รู้ว่าต้องการอะไร มองตาก็รู้ว่าคิดอะไร รู้สึกยังไงกันอยู่ เข้ากันเกินนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างในช่วงนี้ Welcome เวอร์ เนี่ย ต่างคนต่างหึงหวง ต่างคนต่างกังวลนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันเป็นความหึงหวงเพราะว่าสวยไง เพราะว่าสวยไง เพราะว่าหล่อไง มีคนมาแบบ เอ้ย อาจจะแอบมอง หรือสนใจ ช่วยไม่ได้ก็สวยนี่ ก็หล่อนี่ ถูกปะ ก็มีคนมองปกติ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นเจ้าของ เป็นที่2ที่3ได้ เพราะต่างคนดูจะรักกันเวอร์นะคะ ฉะนั้นตัดในเรื่องของความแบบ เจ้าชู้นอกใจได้เลยนะคะ โอเค บทสรุปและไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อย ความรู้สึก ปลดปล่อยพลังงาน ปลดปล่อยสปิริตของคุณนะคะ ไม่ต้องไปสนใจสิ่งใด ไม่ต้องพยายามที่จะแบบ คิดเยอะหรือตีกรอบ นะคะ ช่วงนี้อยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์ก็ทำเลย ในทั้งสองคนในสิ่งดีๆที่จะอยากจะทำเต็มที่นะคะ มีความสุข soulmate หรือนี่ คือพลังงานเวลาที่คู่แท้หรือ soulmate อยู่ด้วยกัน พลังงานมันก็อาจจะเป็นเช่นนี้นี่เองนะคะ โอ้โห calling in your soulmate นี่เรียกว่าคู่แท้ของคู่แท้อีกที นี่คือพลังงานที่ทำให้คุณสองคนได้เห็นว่านี่คือรักแท้ของกันและกันนะ อาจจะยังมีอะไรที่ต้อง healing อยู่บ้างนะ ทุกอย่างมันไม่ได้ perfect บนโลกใบนี้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้อง healing หรือเรียนรู้ที่จะ healing ซึ่งกันและกันในอนาคต เป็นเรื่องปกติ แต่นี่คือสัญญาณของคู่ที่แท้ true นะคะ ของคู่ที่แท้ true ขอดูสำหรับนี้สิ พลังงาน masculine energy ที่ drop หรือเหนื่อยล้าเนี่ย มาเจอกันเนี่ย กับคุณเนี่ย มันคือการ SOULMATES soulmate และ soulmate ไหนอะเนี่ย soulmate และ soulmate และ soulmate กินรอบวงนะคะ ชาวธาตุลม รอบนี้คุณกินรอบวงค่ะ คุณเหมา soulmate ไปหมดแล้วค่ะ ยอมใจค่ะ คือการที่ผู้ชายนะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คนที่มีพลังงานที่เป็น masculine น่ะ จากที่ล้าๆ จากที่แบบ distort นะคะ คือจะได้รับการเติมเต็มจากความเป็น feminine ในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะที่เป็นพลังงาน feminine กับ masculine เนี่ย ความรักที่ เข้าอกเข้าใจ ความรักที่ เยียวยา ซึ่งกันและกัน อบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน นี่แหละ soulmate สำหรับคลิปธาตุลมนะ จบสวยเวอร์ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ